สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไผ่กิมซุงนะคะ ปลูกไว้นะคะที่นานะคะ อายุประมาณเกือบ2ปีนะคะ เกือบ2ปีแล้วนะคะ นี่นะ เกือบ2ปีแล้วนะคะ นี่นะคะ ไม่ต้องมาโต้ ไม่ต้องมาไม่ต้องมา ไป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 กลัวหมา <laughs> หมาข้างบ้าน เอา สิงโตนะคะ อยู่ที่นานะคะหมาข้างบ้านนะคะ ก็เลยกลัวกลัวนะคะ มันวิ่งมาใส่นะคะ อันนี้
ไปใช้ต่อ
สระน้ำนะคะ อันนี้มีภูเขาวิว อันนี้วิวยามเย็นนะคะ มาดูไผ่กิมซุงอายุ2ปีก็จะต้นประมาณนั้นนะคะ อันนี้ทุ่งนายามเย็นนะคะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะไปนาออโต้ต่อ นะคะ
ไปบ้านยายแดง
ไปทำไมอ่ะยายแดงไม่อยู่ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อน ต้นกล้าก็กำลังสวยงามนะคะ มีต้นตาลด้วยนะคะ ทุ่งนายามเย็นนะคะ แล้วค่อยพบกันใหม่นะจ๊ะ